เคยไหมครับขับรถอยู่ดีๆแล้ว Car Holder และมือถือของคุณร่วงหล่น ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเมื่อคุณพบกับเจ้าตัวนี้เลย GH-064 Car Holder Easy Lock นั่นเองนะครับ ใช้งานง่ายแสนง่ายจะเป็นยังไงมาดูกันเลยครับ สวัสดีครับอยู่กับเบสอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าสินค้าตัวใหม่ตัวนี้เลยนั่นก็คือ GH-064 นั่นเองนะครับผมเป็น Car Holder Easy Lock นะครับใช้งานง่ายแสนง่ายนะครับจะติดที่คอนโซลก็ได้นะครับก็ติดได้แบบสบายๆเลยนะครับแล้วก็ยังสามารถติดที่บริเวณกระจกรถก็ได้นะครับมาพร้อมกับระบบล็อกถึง 2 ชั้นนะครับบอกเลยว่าติดแน่นทนนานแน่นอนครับนอกจากนี้ยังรับประกัน 1 ปีเต็มไปเลย จะใช้งานยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับครับผมสำหรับการติดตั้งก็ง่ายแสนง่ายอย่างที่บอกนะครับมาถึงนะครับมันก็จะมีอยู่ 2 ชิ้นด้วยกันนะครับนั่นก็คือตัวล็อก holder ตัวนี้นะครับกับขาตั้งตัวนี้นะครับเราก็แค่หมุนเกลียวตรงนี้ออกนะครับบริเวณตรงนี้นะครับหมุนออกปุ๊บเสร็จแล้วเราก็เอาส่วน 2 ส่วนนี้มาประกอบเข้าด้วยกันแล้วก็หมุนเกลียวกลับเข้าไปเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับพอหลังจากนั้นเสร็จแล้วเราสามารถนำไปติดที่คอนโซลก็ได้หรือว่าที่กระจกก็ได้นะครับเพียงแค่ลอกพลาสติกตรงนี้ออกนะครับก็สามารถวางแปะเข้าไปนะครับชั้นที่ 1 แล้วนะครับพอวางแปะชั้นที่ 1 เสร็จเรากดบริเวณตรงนี้ครับให้เข้าไปดังกึกเข้าไปอย่างนี้นะครับก็จะเป็นการล็อกชั้นที่ 2 แบบสุญญากาศนั่นเองนะครับเห็นไหมครับใช้งานง่ายมากๆนะครับสะดวกสบายสุดๆไปเลยครับ ครับหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปการใช้งานเนี่ยก็ง่ายอีกแล้วนะครับผม เริ่มต้นจากการกดตรงนี้นะครับให้มันอยู่ในสภาพแบบนี้นะครับให้แบบกลางอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็สามารถดึงข้างล่างตรงนี้นะครับเพื่อปรับให้เหมาะกับขนาดมือถือของคุณนะครับหลังจากนั้นก็ง่ายมากๆนะครับเพียงเอาโทรศัพท์ของคุณนะครับวางแปะเข้าไปอย่างนี้นะครับและกดให้มันดัง อย่างนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้แล้วครับเห็นไหมครับไม่มีร่วงไม่มีหล่นแน่นอนนะครับไม่ว่ารถคุณนะครับจะขับไปในที่ที่แบบกันดารแค่ไหนนะฮะเขย่าแค่ไหนก็ไม่มีหลุดนะครับนอกจากนี้นะครับ เราสามารถปรับดูได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนแบบนี้นะครับนี่อันนี้เป็นแนวตั้งนะแล้วก็สามารถปรับปุ๊บนี่เป็นแนวนอนได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการดู GPS หรือว่าการดู YouTube ในรถนะครับก็สะดวกสบายมากๆนะครับนอกจากนี้นะครับเราสามารถ ไขตรงนี้นะครับปรับขนาดความยาวของตัว Car Holder ให้มากยิ่งขึ้นได้นะครับให้ถนัดต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับบอกเลยว่าสะดวกสบายและแถมใช้งานง่ายขนาดนี้ต้องมีไว้แล้วล่ะครับ ครับผมและสำหรับวัสดุของเจ้า GH-064 ตัวนี้นะครับก็เป็นวัสดุเกรดพรีเมียมเหมือนเดิมนะครับตามสไตล์ของ Gizmo นั่นเองนะครับเราจะใช้เกรดพรีเมียมเท่านั้นนะฮะโดยที่พลาสติกตรงนี้นะครับจะเป็นพลาสติก ABS นะครับแล้วก็ตรงบริเวณตรงด้านนี้นะครับก็จะเป็นลายคาร์บอนนะครับดูเท่มากๆนะครับสำหรับใครที่สายรถซิ่งเนี่ยบอกเลยว่าลายนี้คือแบบดูเท่มากๆนะครับนอกจากนี้นะครับยังมียางนะครับที่รองรับการ กระแทกนะครับตรงนี้นะครับเวลาเรากดโทรศัพท์เข้าไปนะครับมันอาจจะดูฟังดูรุนแรงนะครับแต่ว่าตรงนี้จะช่วย support ไม่ให้โทรศัพท์ของคุณเป็นรอยได้นะครับและนอกจากนี้เนี่ยยังช่วยยึดติดให้โทรศัพท์ของคุณเนี่ยติดแน่นทนนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นแผ่นกาวซิลิโคนนั่นเองนะครับสามารถยึดติดได้อย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งคอนโซลรถหรือว่าจะเป็นที่บริเวณกระจกรถทนต่อแดดทนต่อฝนทนต่อทุกอย่างใช้งานในรถได้อย่างสะดวกสบายเลยครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า GH064 ตัวนี้นะครับเป็น Car Holder Easy Lock ที่ใช้งานง่ายมากๆนะฮะหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจและอยากได้เป็นเจ้าของนะครับง่ายเหมือนกันครับเพียงกดที่ลิงก์ใต้ description นี้นะครับหรือว่าไป search ในที่ช่องทางออนไลน์ได้ทุกช่องทางเลยนะครับนอกจากนี้ยังหาซื้อได้แล้วที่ 14 สาขาของแบรนด์ Gizmo นั่นเองนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือสามารถหาซื้อได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยครับผมและก่อนจากกันวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับเพื่อเพื่อนๆเนี่ยจะไม่พลาด gadget ดีๆที่จะทำให้ชีวิตของเพื่อนๆสะดวกสบายยิ่งขึ้นกับ Gizmo มั่นใจทุกเส้นทางชีวิตให้ Gizmo ดูแลคุณครับ